สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องปอยปลดปล่อยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โคจิชาบูค่ะทุกคนแล้วซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะมา reaction ในการกินเนื้อแล้วก็กินหมูบอกก่อนนะบอกก่อนนะที่นี้ว่าเป็นคนไม่กินเนื้อ เลยนะคะทุกคนเป็นคนไม่กินเนื้อเลยทั้งสิ้น แม่รู้ทุกคนรู้โลกรู้แฟนคลับรู้ทุกคนรู้หมดว่าฉันไม่กินเนื้อ แต่ทำไมคะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมากิน เนื้อร้านของพระเอกค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณเห็นไหมคะ ที่ แดงๆแบบนี้ มันคือเนื้อค่ะทุกคน ซึ่งมันคือเนื้อนะคะ เราก็จะเอาลงไปทอดใน เอาลงไปทอดบ่เอาลงไปย่าง ในเตานะคะ เอาลงไปย่างนะคะ เอาแค่หมูลงไปย่างตัวเราไม่ต้องลงไปเพราะเราไม่ใช่หมูถึงแม้ว่าจะเหมือนหมูก็ตาม เพราะฉะนั้นเอาลงไปค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่คุณได้ยินเสียงปะ คุณได้ยินเสียงปะ ดู ที่รักดูกันกินทางด้านนู้นเขาได้ไลฟ์สด แต่ทางด้านนี้เราได้ทำการถ่ายลง YouTube นะคะ ว่าจะเป็นยังไงอุ้ยหมูเดี๋ยวดูเนื้อเราเดี๋ยวดูเนื้อเรานะ เราจะลองมาชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะว่า มันจะเป็นอย่างไร คือบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนไม่กินเนื้อ เพราะว่าไม่ใช่เหม็นสาบนะ แต่เพราะเราก็เป็นคนกินของคาวเหมือนกัน แต่ว่าที่ไม่ชอบกินนะเพราะมันเคี้ยวนานพี่เข้าใจปะ
เคย เคยคิดไปเองว่ามันแบบเคี้ยวยากอะไร
ไม่หนูเคยกินเว้ยไปกินแบบที่อื่นอะไรเงี้ยหนูเคยลองกินแล้วเพราะเหมือนมีคนบอกว่าอันไหนลองกินซิก็เลยลองกิน
อ๋อ มันเหนียว
พอลองกินไปมันเหนียวอะแล้วรู้สึกว่า
เคี้ยวยาก
แล้วเราหนูดัดฟันอะหนูไม่ชอบเคี้ยวอะไรนานๆอะหนูก็เลยแบบไม่กินเลย
ใช่ แต่ว่าเนี้ยคือมันบางปอยก็เลยแบบ
ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง นะคะทุกคน เฮ้ยทางด้านนู้นอะเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยทางด้านนู้นอะเบาๆหน่อย นี่ทุกคน ก็มันร้อนอยู่ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นอุ้ยดูควันดิที่รัก ดูควัน ขอบคุณค่ะพี่วางเลยครับพี่มีที่ว่างพี่วางเลยเพราะมือหนูไม่ว่างแล้วคุณพี่ นี่เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะที่รักอย่าเพิ่ง reaction อยู่ reaction อยู่ เราจะจิ้มไข่ก่อนนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดสามอุ้ยทุกคนพี่อยากให้ดูสภาพคือมันแบบมันไม่ไหวแล้ว เราจะจิ้มทั้งหมด3น้ำจิ้ม3อันแล้วก็ <laughs> 3อันนี้นะคะเราดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ทุกคนกิน
ปิ้งย่าง เลิศจริงอร่อยทุกอย่าง ฉันจะรีวิวสาธิตการกินยังไงให้อร่อยนะคะ
เข้าใจว่า คือเข้าใจคำว่าตายแบบตายจริงๆอะตายแบบตายอย่างสงบ
นะคะ
โอ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ
มากจริง
เฮ้ย
มันใช่อ่ะ คือมันใช่อ่ะทุกคนมันแบบ
มันเป็นเนื้อที่แบบ
อันนี้ไม่อวยนะบอกก่อนแต่ว่าคือมันอร่อยจริงๆอร่อย
มันเป็นเนื้อที่แบบว่า มันเป็นเนื้อที่แบบว่า มันไม่ได้หนาเกินไปอ่ะเข้าใจปะ
อุ๊ยคุณแม่ขอโทษ
มันบาง เพราะว่าเขาหั่นชิ้นอ่ะทุกคนเขาไม่ได้หั่นชิ้นหนานะหั่นชิ้นอ่ะประมาณเนี้ยเหมือนหมูสไลด์อ่ะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเนื้อ ช่วยคีบอร่อยมากเลยอ่ะเอ้ยแม่ช่วยคีบแล้วเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าโต๊ะตอนนี้ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นนะคะเขา VIP เฮ้ยหนู อยากจะสัมภาษณ์นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมว่า ไม่เคยกินชาบูที่ไหนที่อร่อยเท่าที่นี่มาก่อน
แล้วก็ไม่เคยเราไม่เคยวะแล้วก็ไม่เคยกินแบบ
คือว่า น้ำจิ้มเขามีหลายเนี่ยมีหลายอย่าง
ใช่ก็ดูสิดูคนเขา
ก็ แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่ดีแล้วก็นี่อ่ะดู
ใช่ กูอ่ะพี่บีลองกิน
คือเราไม่ได้เอาของมาอวยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้กินแล้ว
ใช่เราได้กินจริงๆนะคะทุกคน
และอย่างหนึ่งวันนี้ผมมากินฟรีครับผมเลยแบบ
<laughs> ไม่ใช่เราเสียตังค์
ไม่ได้เอาตังค์มา
เราอุดหนุนเขา
เสียตังค์เหรอ
เออ <laughs> ไม่ได้กลับมา นี่นะคะน้องนัทโอ้โห เอาใหญ่เลยครับพี่เอาใหญ่เลยครับเอาใหญ่เลยนะครับน้องนัท มันสุดๆอ่ะ
อร่อยไหมลุงเดี๋ยวของเยอะ
จะกลับบ้านไหมวันนี้หรือจะนอนนี่
ไอ้พวกนั้นไปรอแล้วไม่ไปแล้ว
<laughs> นี่นะคะหนุ่มๆเขาก็ กินกันนะคะไปเราย้ายพี่โตเราเพราะว่าเราจะกินแล้วหิวฉันหิว ก็นี่นะคะ 안녕하세요 เฮ้ย พูดไทยไม่เป็นเลยอ่ะ พูดแต่เกาหลีแบบ 안녕하세요 เฮ้ย อุ้ยพี่นุ่นสวยมาก แสงสวยมากพี่นุ่นไม่ตลก
แต่งหรือพี่
สวยเวอร์เวอร์คิสมิเนกิสมิเน ขึ้น
เอาอะไรมาเป็น
พี่นุ่นคิสมิเนกิสมิเน เฮ้ยอันนี้จีน อันนี้จีน อันนี้งิ้ว
อันนี้ร้านเป็นญี่ปุ่นมาจีนอะไร จีนอะไรก่อน
ไม่เราคิดว่ามันเป็นปิ้งย่างแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่าเกาหลี
อะไร
เออโอเคขอโทษนะ โอเคกินดีกว่า โอ้โห นี่ไม่หยุดเลยนะ เราไม่หยุดเลยนะ
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
เอาหยุดไม่ได้ เห็นไหมหยุดแล้วกินแล้วให้นี่
ขอคำนึงแล้วกัน
ยืนแล้วหนึ่ง
ไม่รู้เลยไหนเนื้อไหนหมู
คุณแม่ยืนแล้วหนึ่ง
ขาวๆแหละ
คุณแม่ยืนแล้วหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ไม่แผ่ว ฝั่งนี้ก็ไม่แผ่ว นะคะ ทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ อ๋อ
เอากินดิครับ
พอกินไปหมดแล้วค่ะทุกคน
เอามานั่งไม่ได้นั่งดูเลยเอ๊ะ
กินหมดแบบ
<laughs> หรือว่าตีออกกล่อง
และตอนนี้ก็ได้เสร็จ ลุล่วง <laughs> ไปด้วยดีนะคะทุกอย่าง เป็นอย่างไรบ้างคะ โอเคตามนี้ค่ะ สภาพ ก็ เกลี้ยงนะคะดูกระจายกระจายกระจุยกระจายนี่คือเจ้าของร้านนะคะ ของร้านก็ยังอยู่นะคะ อยู่ก็คือเพิ่งกินเสร็จมาเมื่อกี้ พวกเราคือคุ้มมากโอ้ยวันนี้กินอะไร พี่กินฟรี ฉันงงมาก วันนี้เขามาให้กินฟรีก็ไม่ได้มาไม่ทัน ใช่สองรอบเลยค่ะ ไม่ได้กินสองรอบเลยค่ะ
ดิฉันงงมาก
ก็นี่นะคะ คุณเขาก็จัดการ ลูกน้องนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ หัวหน้า ให้กินฟรีรับทานฟรีนะคะ ก็รู้สึกดีไม่ไหวนะกอดอกแล้วหนึ่ง ภูมิใจไม่ไหว แต่ว่าหน้าเขาก็ ง่วงแล้วดูค่ะนะคะ
อะไรล่ะเขารอไอติมอยู่
หมดปะ
นะคะ มารับประทานได้นะคะทุกคน สุดๆไปเลยที่รัก อิ่มเวอร์
อันนี้ของพี่นะ
จุกไม่ไหว
น้ำเพชร กินนิดเดียวพอ
น้ำเพชรแล้วเมื่อกี้บอกไม่กินนะ น้ำเพชร อุ้ยขอดันแสงก่อน
ติมอร่อยมากอ่ะ แบบ อร่อยทุกอย่างแบบของคาวก็อร่อยของหวานก็ยังอร่อย <coughs> หวานก็ยังอร่อยอ่ะ
เชื่อไม่ได้แล้ว ดูนะคะ นี่ อร่อยไม่พอแย่งฉันกินอีกค่ะ แย่งฉันกินอีกค่ะน้ำเพชร
เย็นมากเลยไปอยู่ขั้วหัวใจเลย
นึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือ หมด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณแก
ขอบคุณที่เติม ไอติมให้ดิฉันนะคะคุณน้ำเพชร นี่หนู3ถ้วยแล้วหนูอ่ะ เฉาก๊วย2ไอติมอีก1อ่ะ นี่นะคะเขาเหลือให้เราแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะคุณน้ำเพชร ขอบคุณนะคะ
กินกันดีกว่า
ขอบคุณหัวหน้านะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านนะคะ ที่ให้กินฟรีนะคะ ก็ รู้สึก ดีมาก
ถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ้วนแน่ แล้ว อย่ามาโทษสอนรามนะ
ไปกินไปแล้วกินอะไรเงี้ย ตอนไม่เคยกินเนื้อเลย
หมดแล้วด้วย
ทำไมถึงกินเนื้อเลย เป็นไง
ได้กิน
แล้วเป็นไง
พี่ให้ดูหนูกินน้ำสิ
เหม็นเนื้อป่ะเหม็นคาวป่ะ ไอติมเป็นไง
ติมอร่อย
ไอติมมหาชัยไงดังมา
คุ้มอ่ะ วันนี้ได้กินฟรีดีใจมาก พอรอบนั้นที่มาสองรอบอ่ะ
ต้องชมไงเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเก็บตังค์ ต้องชมไว้ก่อน
ไม่ใช่ พอรอบนั้นที่มาที่เขานัดกันมาคือมาตั้งแต่5 โมงเอ้ยตั้งแต่6 โมงไม่มีใครมาเลยนะคิดว่าเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งขายของเสร็จขับมาเขากินกันหมดแล้วค่ะ ไม่ได้กินอ่ะ
อันนี้มือแรก
จริงคือแบบ
ได้กินแล้วค่ะที่รัก โอเคนะ
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้แบบอิ่มมากอิ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ร้านโคจิของพี่แบงค์นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ตอนนี้เปิดอยู่ที่อยุธยา ถ้าใครผ่านมานะคะ ก็แวะไปกินกันได้นะคะ บอกจริงๆว่าอร่อยมากๆเลยจริงๆเราแบบว่าเราไม่ได้ชมกันเองหรือว่าไงนะแต่คือมีน้ำจิ้มให้เลือกหลายรสชาติ แล้วก็มีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งแบบว่าซีฟู้ดอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ใครที่ลองแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างต้องมีอะไรปรับปรุงหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับคุณพี่สอนรามให้นะคะแต่ยังไงก็ บอกเลยว่าสำหรับหนูก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะคืนนี้ก็หลับฝันดีนะคะ อิ่มไม่ไหวแล้วขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงกี่โมงแต่ว่ายังไงก็นานๆเราจะมาถ่ายทีนะคะ ช่วยกัน ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย